เอาละฮะทุกคนและวันนี้ก็ครบ 10 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและผมทำการแลกแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าของขวัญสำหรับเด็กดีมันคืออะไรกันนะ ไปดูกันนะ เด็กดีปี 2025 นะครับผมใครที่ทำสะสมครบ 10 วันแล้ว ได้เหมือนกันไหมหรือได้อย่างอื่นและเด็กไม่ดีได้อะไรรบกวนคอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับผมสำหรับเด็กดีได้เซตนี้เลยครับผมหินฟ้า 50 หินแดง 50 เปิดผนึก 20 เต๋าแดง 2 backup ไอตัว backup พวกชุดพวกอะไร 3 นะครับผมแล้วก็ตัว hacking 10 มีแรมอนระดับ 5 2 อัน แล้วก็ Original Platinum Banana อยู่ที่ 150 แล้วก็มีเค้ก 250 และสุดท้ายได้เป็น Premium Skill Memory Cube นะครับผม โอ้โห Premium Skill เลยนะ ไปเดี๋ยวลองกดดูซิได้หมดนี้เลยไหมปึ๊บได้ทั้งหมดเลยทุกคน Happy New Year ครับ เตรียมตัวสำหรับปีใหม่ได้เลยนะครับผมใครที่สนใจอยากจะทำกิจกรรมนี้นะครับผมแค่มาทำกิจกรรมของเซิร์ฟ NADMO ให้ครบ 10 วันของ 10 ชิ้นนี้ถึงไหมวะเนี่ยแหละของทั้งหมดนี้จะเป็นของคุณในทันทีนะครับผมยังไงว่าสนใจก็มาเล่นมาตามเล่นกันได้นะครับผมที่เซิร์ฟ NADMO นะครับผมยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Happy New Year ด้วยนะทุกคนล่วงหน้าเลย